จะสอนจะแชร์ก็เร็วถูกใจมาเป็นชาว H ก็ได้ไลน์ Facebook My Life ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นมาเป็นชาว H มีความสุขสบายสบายมาเป็นชาว H ชีวิตเร็วแรงถึงใจมาเป็นชาว H ชีวิตดีเกินใครเพราะเราถูกใจเรารัก True Move H
นี่คือแคมเปญล่าสุดของเราครับ กับ True Move H ชวนคนมีบัตรมาสนุกกับ สาม จี Plus ได้มากขึ้นนั่นเองครับ
ถ้าชีวิตมีโกไลท์จะน่าอิจฉาสักแค่ไหนเอชความปลุกให้สดใสเริ่มวันใหม่กันสบาย
วอลเปเปอร์หลากสไตล์ extreme ก็มีให้เลือกมากมาย
ถ่ายรูปเรียงคู่ด้วย เอช Camera กล้องหน้ากล้องหลังเจ้ายังดีเหนือใคร
มันสุดๆกับ H มันเล่นเกมจับผิดไปด้วยกัน H Interactive ตามกันใกล้ชิดดูบอยมากี้ได้ทั้งวัน ต้อง True Move H เร็วอย่างแรงแอปบอยมากี้สนุกเหลือใคร ชีวิตที่แรงได้ก่อนใครต้องเป็นชาว H เท่านั้น True Move H
วันนี้นะฮะความจริงแล้วทั้งหมดทั้งปวงฮะเริ่มจากณเดชน์กับยาย่าเป็นสาเหตุครับผมพอดีว่าผมได้ดูโฆษณาของ
ค่ะ
True Move S นะครับหลายตัวมากเห็นณเดชน์ทำท่าอย่างนี้ครับ ปังปัง
เออ
ทำท่าอย่างนี้บ้างอะไรบ้างผมอยากทำบ้างครับอยากมาเป็นชาว
เออ
H บ้างแล้วก็ความจริงอยากชวนทุกคนนะฮะให้มาเป็นชาว H กับพวกเราด้วยครับผม
ค่ะ วันนี้ปล่อยให้พี่บอยมาคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมาป่วนงานเขาค่ะ และกี้ก็อยากจะเป็นชาวเอชเหมือนกันด้วยค่ะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อก็เลย ก็เลยตัดสินใจมาเป็นคู่เลยเหรอฮะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอื่นเลยเหรอฮะ
ไม่มีครับผมอยากเป็นชาว
เอาไม่
H ครับมีใครอยากเป็นชาว H บ้างครับ
<laughs>
เอาดูมือหน่อยก็ดูมือหน่อย
ไหนคะขอดูมือหน่อยส่งเสียงหน่อย
อ่
นี
โอ่
า
แต่แต่จ้ริงๆ แล้วเขามีเหตุผลนะครับเพราะว่าเพราะว่าเจ้า
ยังไงครับคุณติรุต
Go Live เอส สอง กับ Duo Core เนี่ยตอนที่เราเลือกบอกว่า โอ้โห แบบเอาแบบ sporty นะ ดูแบบเป็นแบบกระฉับกระเฉง แล้วมี energy เยอะๆ เนี่ย
อืม
เราก็นั่งนึกว่าเอ๊ะใครที่จะดูอย่างนี้ปุ๊บแรกเลยนะครับ ที่ทีมงานเขาเสนอขึ้นมาเลยบอกว่า
ครับ
คุณจตุรุตต้องจัดคู่เกรียน ผมว่าไอ้คู่เกรียนมันแปลว่าอะไร ผมก็อายุเกินเลยนะเขาก็บอกว่าโอเคเอางี้คู่เกรียนคุณจตุรุตไม่รู้จักหรอก บอกว่าเป็นบอยกับมาร์กี้ก็แล้วกัน
ฮะ เออ
ผมบอกนั่นแหละคือคู่เกรียน ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราใช้สองคนนี้เนี่ยมาเป็นคนเล่าเรื่องแล้วก็แนะนำเจ้า
ครับ
Go Live เอส สอง กับ Duo Core แล้วจะเป็นยังไงจะเล่า story เป็นอะไร นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็เลยได้ชวนบอยกับมาร์กี้มาร่วมกับ True Move H เรา
ครับผม
แล้วพี่บอยกับมาร์กี้รู้ตัวไหมครับว่าตอนนี้เป็นคู่เกรียนไปแล้วนะครับ
<laughs> เอาผมคนเดียวแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม คือเราเห็นยาย่านะครับมี Go Live เอส วัน แล้วนะครับแล้วยาย่าเนี่ยก็มีเรียกว่าธีมของตัวเองมีเฟรมของตัวเอง
เออ เออ ครับ
พวกเราสองคนนะเห็น บอกตรงๆเลย อิจฉาครับ
<laughs>
พออิจฉาเราก็อยากมีบ้างฮะเลยปรึกษากันว่า เอ๊ะทำยังไงดีนะ เราสองคนเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่เป็นตัวแทนของพวกเราบ้าง
โอ้โห พอเลย
ฮะ
ขี้โม้จริงๆเลย อยากจะบอกอันนี้กี้เป็นคนคิดนะคะพี่บอยไม่ได้
โอ้โห
นั่นไง
คิดเลย ขี้โม้จริงเลยกี้เป็นคนคิดเองว่าเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้โทรศัพท์ของพวกเราเนี่ยพิเศษไปกว่าอันเก่า
ไม่จริงไม่จริง
อ
เนาะ
นี่
อืม
ืม
เธอเอาหน้ามากเลยนะ ความจริงแล้ว เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนดีกว่า อ่านี่ครับโทรศัพท์ในมือผมนี่นะฮะก็คือ Go Live เอส ทู ครับผมลักษณะเนี่ยก็คือมีสีเหลืองแนวสปอร์ตสปอร์ตลุยๆนะฮะหน้าจอเนี่ยใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับ กล้องคมชัดมากๆนะครับ แล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นนะฮะมี Wi-Fi ด้วยครับ ที่เป็น
อ่า
hotspot ของตัวเองครับผมซึ่ง Go Live เอส ทู นี่แหละครับ ที่จะทำให้เราสองคนเนี่ยได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นครับผม
นี่
อ่า
ที่บอกว่าใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นนี่มันเอ่อใกล้ขนาดไหนหรือว่ามันใกล้ยังไงเหรอครับพี่บอยน้องมาร์กี้
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ <laughs> อันนี้ผมผู้ใช้ตัวจริง
อ่า
อ่า Go Live เอส ทู นี่นะครับมีแอปพลิเคชันฮะที่ชื่อว่า
ครับ
H Clock
เออ
ก็คือนาฬิกาครับ ซึ่งพิเศษที่ว่านาฬิกาเนี่ยมีรูปของพวกเราสองคนฮะซึ่ง
เออ
รูปเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของแต่ละวันด้วย เช่นเช้าก็รูปหนึ่งสายก็รูปหนึ่งตอนเย็นก็อีกรูปหนึ่งอ่าครั่บผม
นี นอกจากจะเป็นในส่วนของรูปที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับได้ได้ข่าวว่ายังมีธีมที่จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ยังมีธีมนะคะที่เอ่อจะเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะใช่
นี่ไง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 อ่าอ่าอ่า
นี่เลยมีทั้ง Learn Work Green Play แล้วก็ Shopping
อ้าว
โอ้โห
อ๋อ มีให้เลือกเยอะเลย
ไม่มีไม่ไม่มีธีม love มั้งเหรอครับ love
ว้าย
มีไหมฮะไม่มีเหรอฮะ
นี่
อันนั้นเขายังทำไม่เสร็จค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
คุณเจริญเห็นได้ยังว่าพวกผมมาป่วนขนาดไหนได้คู่นี้มา
นี่คุณชงกันเองเลยเหรอ
ชงเองไม่มีใครชงเราชงเองครับ
ผมยังไม่ทันได้ชงเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีอัปเดตประวัติของเราด้วยนะคะ
ครับผม
ใครที่อยากจะรู้ตารางงานว่าเราจะไปไหนทำอะไรยังไงก็ต้องนี่เลย H Club ค่ะ
ครับผมแต่มีที่เจ๋งกว่านั้นด้วยนะครับคือผมว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ของทุกคนทุกคนต้องสนใจว่ากล้องโทรศัพท์ตัวนี้เจ๋งแค่ไหน
อืม ถูก
อ่า
อ่าเรามีนี่ครับ H Camera ครับผมซึ่ง H Camera เนี่ยนี่แหละครับที่ผมต้องการฮะมีเป็นนี่ครับผมอ่า
อ่า ที่คุณอิจฉายาย่าเนี่ยเหรอ
และวันนี้นะครับ
สามารถถ่ายรูปกับพวกเรา
ผมก็มีเฟรมเป็นของตัวเองแล้วนะฮะนี่ครับผม
อ้าว
ใครที่อยากถ่ายคู่กับเรานะครับอยากกับผมกับมาร์กี้เราสองคนเนี่ยจะบอกว่ามีรูปเยอะมากอิริยาบถเยอะมากบางรูปเนี่ยเป็นรูปผมกำลังแคะขี้มูกให้มาร์
ฮะ
โอ้โห
กี้อยู่มีไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
ครับผม
ไม่มี
มีแต่
ก็
ไม่มี
รูปน่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักน่ารักกวนๆแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ได้นะครับผมเหมือน
ครับ
Instagram เลย
อ่า
เจ๋งมากเจ๋งมากครับผม
โอ
แล้วที่สำคัญเนี่ยอยากจะถ่ายรูปคู่ก็คืออยากได้ทั้งคู่ก็ไปอยู่ตรงกลางได้
้ ค่ะ ใช
ใช่ครับผม
อยากถ่ายกับพี่บ่ อยเดี่ยวๆก็ถ่ายกับพี่บอยเดี่ยวๆได้
ครับผม
ค่ะ
อยากเอาพี่บอยทิ้งไว้ก่อนแล้วถ่ายกับมาร์กี้ก็ได้
ได
ก็ได้ครับผม้
เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนผมเป็นคนพูดเยอะเลยนะครับวันนี้ <laughs> แต่ผมจะบอกว่าอันนี้ครับมันเกิดจากความขี้เล่นของเราสองคนเองฮะ
มา ครับ
ค่ะ
อ่ามีใครชอบเล่นเกมในโทรศัพท์บ้างครับขอดูมือหน่อยฮะ
อ๋อเยอะเลย
อ่าเอาไหนขอเสียงคนชอบเล่นเกมในโทรศัพท์หน่อย อ่า วันนี้ครับ Go Live เอส ทู ครับ มีเกม
ฮะ
H Hunt ครับผม
เออ
แค่
อืม
อ่าง่ายๆ มีใครเคยเล่น Photo Hunt บ้างครับ Photo Hunt อ่า ทีนี้มีเกม Photo Hunt แต่ที่พิเศษกว่าที่อื่นครับ เพราะว่าเกมจับผิดของพวกเราฮะ
ครับ
เป็นเกมจับผิดของผมกับมาร์กี้นั่นเอง อ่า ครับผม
อย่างเช่น รูปนี้รูปแรกพี่บอยมีสิวอะ
อ่ะ ไหนฮะ
รูปที่สองไม่มีสิวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้
อ๋
เออก็แบบเล่น
ครับผม
อ
Photo Hunt สนุกสนุกฆ่าเวลาไปเวลาแบบรอเพื่อนไม่มานัดนู่นอันนี้ก็ว่ากันไป
ถูกต้องจะเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นแข่งกับเพื่อนก็ได้ พี่มีนี่ด้วยนะครับ สามารถอ่าแชร์แชร์ลง network ได้
อ่า
อ่าคะแนนเนี่ยแข่งกันได้ค้รับ
โอ
และทาง True Move นี่ใจดีด้วยนะครับ
ยังไงฮะ
มีกิจกรรมครับเกม H Hunt เนี่ยใครชนะนะครับ ได้ไปเลยมอเตอร์ไซค์ H Bike
โอ้โห
โอ้โห เป็นไงใจป้ำไหมฮะ
พิเศษจริงๆ
ใช่ เพราะว่าในเกมนี้เขามี leaderboard ใครเล่นเกมได้คะแนนเท่าไหร่ปุ๊บมันก็จะขึ้นไปอยู่ตอนต้นของเกม
โอ้โ
ใช่ครับ
คน
ห
ผม
ที่ชนะเลิศก็คือคนที่จะได้รับรางวัลอันนี้ครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โหสุดยอด
เพราะฉะนั้น น้องๆครับประชาชนครับชาวเอชครับเราจะไปเล่นเกมที่ไม่ได้รางวัลกันอยู่ทำไมครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เกมนี้เขาแจกมอเตอร์ไซค์นะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เกมที่คุณเล่นอะไรลายปงลายป๊อปอะไรนี่ใช่ไหม
แล้วไม่ได้รางวัล
ไม่ได้เลยเลย
เล่นแล้วก็ไม่ได้รางวัลอาทิตย์หนึ่งก็เคลียร์เคลียร์คะแนนแล้ว
เออแค่นั้นเอง
ต้องมาเริ่มใหม่เล่นนี่ดีกว่าครับ H Hunt ได้ H Bike ด้วยอ่า
ค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะยังไม่หมดแค่นี้
ยังไม่หมดอีกละ
เพราะ True ทั้งทีใช่ไหมคะ ก็ยังมีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งก็คือ H Interactive นะคะ สามารถตามติดชีวิตของพวกเราสองคนได้แล้วก็อาจจะมีแบบว่าแชทด้วยกันอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ เอาไว้เวลาว่างๆจากถ่ายนู่นถ่ายนี่
ครับผม
ค่ะ
แวะเข้ามาในแอปพี่บอยกับมาร์กี้ก็จะได้คุยกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดด้วย
ครับผมใครที่อยากคุยกับเราเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยด้วยเลย
เราจะมีวิธีการเลือกยังไงอะไรแบบไหนดีครับ
ก็จริงๆแล้วน้องยาย่าก็เป็นคน complain คนแรกเลยนะครับ บอกว่าถ้าเกิดบอกว่ายาย่าคนเดียวแล้วต้องมาปะทะบอยกับมาร์กี้นี่มันสอง
ครับผม
ฮะ
ต่อหนึ่งมันไม่ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำแก้ปัญหาให้น้องยาย่าก่อนนะครับ ก็คือเราก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าถ้าเกิดใครชอบยาย่า
เออ
นะครับก็ไปใช้ เอส วัน ได้เดียวๆเลย ใครชอบบอยกับมาร์กี้ก็ไปใช้
เออ
เอส สอง นะครับ เอส
ได้เลย
ทูนี่ได้เลย แต่ถ้าตัดใจลำบากรักทั้งคู่ก็ต้องไป
ค่ะ
ครับผม
ใช้
นี่ เลย
Duo Core เลย
อ่า
ใช
นี่
นี่ไง
ที่มือน้องมาร์กี้ครับ
่
เลย
ผม
คือต้องบอกว่า
ค่ะ
Dual Core เนี่ยเป็นการรวมความพิเศษของทั้งหมดแล้วก็ความเร็วความแรงอย่างที่คุณอิติรุตบอกตอนแรก
ใช่ครับ เพราะ Dual Core เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ของ Multi Celeb
ครับ
นะครับ เอส วัน และ เอส ทู เนี่ยคือ Single Celeb ก็คือศิลปินทีละคน แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่เป็น Dual Core เนี่ยก็จะมีศิลปินที่คุณชื่นชอบได้หลายคน
โอ้โห
ในครั้งนี้เรารวมยาย่า
โอ้โห
นะครับ แล้วก็บอยกับมาร์กี้เอาไว้ ตอนเช้าอาจจะเลือกบอยมาร์กี้ ตอนบ่ายอาจจะเป็นยาย่าหรือสลับไปสลับมาได้ตลอดเวลาเลยครับ
ไอ้นี่คือรวมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องแล้วเขาก็แต่ละคนก็มีเกมของเขาเองเล่นสนุกกันได้นะครับในรุ่น Dual Core ตัวนี้
วันนี้ครับทาง True Move H ใจดีมากๆนะครับผมอ่าสำหรับ
ครับ
Go Live เอส ทู ในมือผมนี่นะฮะนี่ครับผมฟังก์ชันก็เยอะนะครับแอปพลิเคชันก็เยอะแต่ราคา ไม่เยอะตามไปด้วยถูกมากนะฮะเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมและวันนี้ครับ อย่างที่พี่อติรุธบอกไปใช่ไหมครับสำหรับคนที่มีบัตรครับพี่ๆทหารตำรวจหรือว่าพี่ที่เป็นครูน้องๆนักเรียน
นักเรียนเออ
นักศึกษาครับผม
เฮ้ยทำไมนักศึกษา
เน้นเน้นนักศึกษา
ทำไมเสียงคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ปลื้มเป็นพิเศษนะครับผม
เอาได้
อ่าสำหรับอ่ารับไปเลยครับเป็นโบนัสครับผมซึ่งโบนัสเนี่ยก็คือเป็นค่าโทรแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตครับอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้
อ่าแต่พี่ๆที่ทำอาชีพอื่นนะครับผมก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยเรามีโบนัสที่เป็นค่าโทรกับอินเทอร์เน็ตให้
ครับ
สองพันสี่ร้อย บาทเลยครับผม
โอ้โหมาร์กี้อย่าไปยอม
ไม่ยอมค่ะ
ของหนูเป็นดูโอนะ
เพราะว่าของหนูเป็นดูโอนะคะ
เออ
Go Live Duo Call นะคะ เร็วกว่าแรงกว่าหน้าจอใหญ่กว่า
เออเออเออ
ภาพคมชัดมากกว่า
ครับผม
ครับ
แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถือว่าสบายมาก สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
เนาะถ้าเกิดรักใครตัดใจใครไม่ได้ก็เป็นดูโอไป
ถูกต้องเพราะว่าได้ยาย่าด้วยอ่ะ เพิ่มอีกแค่นิดเดียวเอง
เออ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 
ครับผม
นี่ต้องนี่เลย
อ่า
นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยได้ไปก็ยังมีโบนัสในส่วนของโทรแล้วก็เน็ตให้อีก
แล้วก็ ถูกต้องค่ะสำหรับพี่ๆตำรวจทหารนักศึกษาแล้วก็คุณครูนะคะก็
ครับผม
ครับ
ครับผม
รับโบนัสไปเลยเท่าเท่าราคาเครื่องเลย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท
โอ
แต่สำหรับอาชีพอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะได้
้ อย่าน้อยใจเหมือนกัน
ไม่ต้องน้อยใจค่ะได้โบนัสโทรแล้วก็เน็ตฟรีนะคะ
ครับผม
สามพัน บาท
อ่
อ่
ใช่
า
า
รายละเอียดทั้งหมดนะฮะใครอยากจะรู้แบบเจาะลึกมากกว่านี้นะฮะกว่าที่เราคุยกันบนเวทีนะครับคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้นะฮะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับผมที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ truemove ขีดนะครับขีดกลางแล้วก็ h dot com ครับผม
ใช่แล้ววันนี้ถือว่า
สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยมันยังมีอีกนะครับเรายังฝากไม่หมดเลยนะฮะ
โอ้ยังมีอีกนะฮะ
คือนอกจากแอปพลิเคชันใหม่ที่มีใน Go Live เอช ทู กับ Dual Core ก็คือตัว
ครับ
H Hunt กับ H Interactive แล้วนะฮะ TrueMove H นะครับนี่ยังมีแอปพลิเคชันที่เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาครับเพื่อรับรองการใช้งานของ device ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS ครับผม Android
อ่า
BlackBerry ครับแล้วก็ Windows นะฮะทั้งหมด สี่ร้อย แอปพลิเคชันเลย
อ่า
ครับผมและที่เจ๋งกว่านั้นครับผม
โอ้ยังไม่หมดอีกแล้วฮะ
แอปพลิเคชันทุกๆอันที่บอกผมบอกมานี่นะฮะ
ครับ
จะมีบริการให้ไม่ซ้ำทั้งเจ็ดวันเลย ครับผมวันจันทร์นี่จะมีแอปพลิเคชันนี้วันอังคารอย่างงู้นอย่างนี้ถึงวันอาทิตย์เลยครับผม
เจ็ดวันเจ็ดแอปเล่นกันไปเลยเต็มที่
ครับผม เต็มที่ครับผม
นะฮะน้องมาร์กี้ครับอยากฝากอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะทาง True นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะขึ้นในทุกๆเดือนก็จะเป็นคอนเสิร์ตเป็น Music of the Month สำหรับเดือนเมษายนนี้เนี่ยก็ไปกรี๊ดกันได้เลยนะคะกับคชา
ครับผม
เอ เอฟแปด
อ่
นี
โอ้โห
าค่รับผม
แล้วก็วงลิปตาด้วย
ใช่มีพี่ลิปตาด้วยครับผม
ค่ะพิเศษสุดๆไปเลย
นะครับก็ไปสนุกสนานกันได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้อยากให้คุณจุรุตฝากเรื่องของ
อ่า
after sale หน่อยบริการหลังการขายที่ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขามาเป็นครอบครัวชาว H แล้วการที่มีณเดชน์มียาย่ามีบอยมีมาร์กี้อยู่ตรงนี้เป็นชาว H กับเราแล้วเรื่องบริการหลังการขายยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับอันดับแรกเนี่ยเพราะมันเป็น สามจี เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เทคโนโลยีอย่างอย่างเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนามาเพื่อที่จะให้ตรวจสอบการใช้งาน
ครับ
หรือว่าอยากจะชำระเงิน อยากจะเปลี่ยนโปรโมชั่น หรืออยากจะถามอะไรก็โทรเข้าไปที่ออนไลน์ call center ได้ อันนี้ผ่านแอปที่เราชื่อว่า True iService อันนี้เข้าไปทำอย่างนี้ได้ด้วยตัวเองหมดเลย
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็ ทำได้ทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะทำในส่วนของข้อมูลของตัวเอง และนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาการใช้งานหรืออยากจะสอบถามอะไร เราเองก็มีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับที่เอ่อเราเรียกว่า ไอ ที Friend เนี่ยคอยให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเทคนิคหรือเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ True Shop ของเรากว่า สองร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ
ครับ
และเราก็ยังมี True Partner เพื่อนคู่ค้าเราอีกกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ราย คอยดูบริการก่อนและหลังการขายของเราทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ